สวัสดีครับท่านผู้ชมเอาชีวิตรอด100 วันวันที่ 6 แล้วนะครับตอนนี้ป่วยแล้วโอ้โห ก่อนนะ ย่างได้ไหม โอเค เดี๋ยวก่อน โอ้โหเอาชีวิตรอด100 วัน ป่วย รีบเข้าบ้านก่อนโอ้ย หิมะเกาะเต็มเลยนะ <laughs> เราจะอยู่ยังไงเนี่ยก็กินก่อนโอ้โหเป็นหวัดด้วยป่วยด้วยติดไวรัสเลยนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะฮะโอ้โห เฮ้ยหลับก่อนหลับต่อโอ้โหหิมะเต็มบ้านเลยถึงว่าป่วย โอ้โหหนาวจนป่วยนะตอนนี้ เอ้ายังไม่หายยังไม่หายยังไม่หายต้องหลับซ้ำโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีหลับซ้ำนะ หลับซ้ำเอาหลับไม่ได้อีก อุ้ยหลับไม่ได้อ่ะ โอ้โห โอ้โหหลับซ้ำหลับซ้ำ โอ้ เลือดสีฟ้า โอ้ยขอให้ตื่นมาเลือดสีแดงนะฮะ ถ้าเลือดสีฟ้า มีโอกาสไม่รอดสูง ในการเอาชีวิตรอด100 วันนะฮะ โอ้โห ขอให้ฟื้นขอให้ฟื้นโอ้ยฟื้นแล้วหัวใจสีแดงดีใจจริงเลยรอดตายแล้วแต่ว่าข้างนอกโอ้โหหิมะตก หิมะตกเฉยเลยโอ้โหท่านผู้ชมฮะโอ้โหดู หิมะตกนะฮะโอ้โหหิมะตกเต็มบ้านเลยเห็นไหม โอ้ยดู มันสวยนะแต่มันแฝงไปด้วยอันตรายก็คือความหนาวนั่นเอง ท่านผู้ชมฮะ อาหารก็ล่อยหลอเอาไงดีตอนนี้ จะลงไปได้ไหม หาอะไรกินดี โอ้โหฝนตกหิมะด้วย โอ้โหมีวัวเว้ย มีวัวเว้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราจะล่าวัวได้ไหม โอ้โหพ่อวัว หมาป่า รู้สึกว่าเราหิวนะฮะ หิวนะไม่มีอะไรกินเลยหนาวด้วยไม่ใช่หิวธรรมดา หนาวด้วยต่างหากอุ้ยถ้าได้วัวตัวนี้อุ้ยได้เนื้อเต็มเลยนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห เอาละ เตรียมพร้อมก่อกองฟืนก่อนนะ โอ้โหหิมะตก อะไรกันนี่ แม่ หิมะมันตกอะไรตอนนี้ มันหน้าอะไรวะเนี่ยหน้าฝนหรือหน้าหนาววะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันหมดเร็วจังวะ เฮ้ยหมดเร็วจัง อ๋อหรือว่ามันโดนหิมะนะโดนหิมะเลยหมดเร็วเดี๋ยวนะเอาร่มๆก่อนนี่ร่มๆก่อน ถ้าเราล่าแม่วัวนะมันก็จะโดนพ่อวัวขวิดเอาไงเดีย เอาไงดีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอทำอันนี้เพิ่มก่อน ทำกองไฟเพิ่มก่อนฮะ มันต้องมีสงครามระหว่างเรากับวัวแน่ๆ เอาไม่พอ เอานะ เตรียมอาวุธก่อนเตรียมอาวุธให้พร้อม อุ้ย หนีทันเปล่า โอ้โห เดี๋ยวก่อนฮะ วิ่งหนีทันเปล่าวะ เอ้ยวิ่งหนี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 พ่อวัว อ้าวพ่อวัวไม่เห็น <laughs> พ่อวัวไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะหลอกล่อให้มันใกล้ก่อน มานี่มาใกล้มาใกล้ มาใกล้ เอ้ย มันจะไปฟ้องพ่อวัวเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ก่อกองไฟก่อน อุ้ยฝนตกไม่ได้ <laughs> ไม่ได้การแล้วฝนตกท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ยฝนตกวะ โอ้ยเอาไงดีวะเราจะล่าวัวไงดี ไม่ใกล้สิไม่ใกล้สิ แม่วัวไม่ใกล้มานี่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 ไม่ใกล้เออไม่ใกล้ ไม่ใกล้ไม่ใกล้ ไม่ใกล้เราหน่อย จะได้ล่าง่ายๆหน่อย อุ้ยหรือมันกลัวไฟวะ มานี่มานี่มานี่ เราก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกันนะเอ้า มันมาแล้วมันก็วิ่งหนีไป นี่มา มามามา มันจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ย เราจะจัดการพ่อวัวละโอ้ยไม่ได้การละโอ้โห ฝนตก ฝนตกหนักเหลือเกินไม่ใช่ตกฝนอย่างเดียวหิมะด้วยนะฮะโอ้ยอากาศอย่างนี้ก็หนาวสิฮะโอ้โห หิมะขาวโพลน ว้ายจะจัดการไงดีวะ นึกก่อนนึกก่อน เฮ้ยจัดการมันยังไงดี มันมีพ่อวัวอยู่นะฮะ ล่านกก่อนดีกว่าไหม โอ้โห อาหารลอยเหรอ เฮ้ย เอาไงดีเอาไง เสี่ยงไหมเสี่ยงไหม เฮ้ยลื่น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  เฮ้ยลื่น เฮ้ยลื่นลื่น เฮ้ยลื่นลื่น วิ่งขึ้น ไอ้พ่อวัวตามมานะเดี๋ยวก่อนนะจุดกองไฟก่อนนี่ เอาไหมล่าพ่อวัวไหม นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระโดดขึ้นบ้าน เฮ้ยกระโดดขึ้น มันก็หนี <laughs> มันไม่เหมือนหมีนะฮะ อุ้ย เร็ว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  เร็วอึ๊บ อุ้ยมันก็หนีเรา <laughs> ก็ดีนะฮะ มา มันหนีเราเหรอ มันเจ็บแล้วนะท่านผู้ชมฮะ นี่ นี่ อุ้ยพังเว้ย นี่ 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 ลงน้ำไหม นี่ตายแล้วนะโอ้แต่เสี่ยงกับที่เราจะต้อง ลงน้ำแข็ง อากาศหนาวมากเดี๋ยวก่อนเราจะหนาวตายไหมเนื้อขอเนื้อก่อนอุ้ยได้เนื้อเยอะเลยแต่ว่าเราจะตายเราจะตายเราจะตาย อุ้ยไอ้ปุ้ยบ้าแล้วสิเดี๋ยวก่อนนะ เรากำลังจะตาย เรากำลังจะตายรีบเข้าบ้านก่อนไปก่อไฟบนบ้านดีกว่า อากาศหนาวเหลือเกิน โอ้ my god อะไรกันนี่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห โอ้โหโอ้โห อากาศหนาวอากาศหนาว อ่ะ เฮ้ยอ้าวกองไฟยังมีอยู่แม่เราไม่เห็น อากาศหนาว ก่อตรงไหนดี เย้ โอเคเราก็รอดตายแล้วตอนนี้นะท่านผู้ชมฮะอุ้ยได้เนื้อด้วยนะฮะตอนนี้ได้เนื้อด้วย ว้าว นี่เฮ้ย เอาละโอ้โหสุดยอดนะฮะ เฮ้ยรอดตายแบบควายขวิดนะฮะแบบวัวขวิดเลยรอดตายแบบวัวขวิด <laughs> ฮะ กินก่อนหนึ่งชิ้นก่อน อิ่มเลยเห็นไหม อิ่มเลยอะโอ้โหอะไรกันนี่อ้าวเฮ้ย เนื้อหมด <laughs> เชื้อเพลิงหมด ใช้ใบไม้เผาก็ได้นะ เห็นไหม รอดตายได้ไงวะเนี่ยโอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยนะฮะตอนนี้ เฮ้ย ดี โอ้โห เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สุดยอดไหม มืดพอดีนะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะในการเอาชีวิตรอด100วันสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ หลับไม่ได้ไหม หลับสิหลับสิ โอเค หลับได้แล้ว อย่าลืมนะครับกดไลค์กับพี่อู๊ดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป